ไอ้ย้อนไม่วิ่งตามหลังตัวหนึ่ง
เออว่ะ มันปีนกลับมันปีนกลับอ่ะ
นี่จะหนีไปไหนตีตีตี เอ้าแม่งตายเลยเหรอ โอ้ยนึกว่าตายไม่ไร
เฮ้ยไอ้เส้นตัวอะไรอ่ะ
ก็ไอตัวนี้แหละมัน
อ๋อมันโดนเผา
มันวิ่งหนี
อ๋อมันโดนเผาฮะ
มันไม่ล่าเราละ
เออมันโดนแดดมันอ๋อผิวไหม้เหรอ
เฮ้ยย้อนโอ้ย
อ้าวเอ้า เอ้า เอาอะไรวะ
เอาย้อนตายเลยเหรอเฮ้ย
ตายเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่โอ้โหระเบิดใส่แล้วไม่ตายเลยว่ะ
โคตรแรง
โอ้อะไรวะเหี้ยแล้วเหมือนแต้มเซเวอร์ลดไป400 อ่ะ
เอา รถด้วยเหรอ
ลดด้วย
โอ้ยแม่งงกจริง ไอ้เหี้ย damage ระเบิดแม่งโคตรแรง
ไปเป็นไปทำภารกิจอะไรดีกว่าปะ
แล้วยอดเกิดไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นเลยเหรอ
เออแต่ว่ามันแพ้ UV จริงไอ้เหี้ยพอเราสาด